สวัสดีค่ะ วันนี้รักบอนไซราชบุรีพามาชมตะโก แบบเยี่ยวๆมีคน คอมเมนต์มาว่าถ่ายเร็วเกินไป คนถ่าย
ตัวไหมนะ
จะถ่ายช้าๆ เราให้มาดูความเอี้ยวของต้น
นี่สวยละ
ความเอี้ยวของต้นนะคะลำต้นเอี้ยวบิด
เราดูไปเนี้ย
เอี้ยว
เราจะมองหน้านี้เข้าไป ไม่ได้สันหลัง มองไปเนี้ย เยี่ยวรับแล้วมันยากนะ ไปพลิก
เรา
มันมีซากด้านหน้า
ชื่อเพลงว่านางเอ๋ยนะครับน้องแจ๋มรอยไพริน
เราจะ ค่อยๆถ่ายให้ดูนะคะ
สาวหล่อละไทยนะเริ่มต้นชั่วโมงนี้นะครับแผ่นดินไหวในใจอ้ายต้าตกวแล้วก็มีรักสาวมสองด้วยสันติดวงสว่างครับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืนเครือข่ายของคนฟังทั้งประเทศครับดีเจแบงค์อนาวินเจียมสมวงศ์นะชั่วโมงนี้ชั่วโมงสุดท้ายแล้วแล้วก็ขอแจ้งให้ได้ทราบว่ากรุงเทพมหานครตอนนี้ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมาอีกแล้ว ฝนกำลังจะมาแล้วจ้า ถ้าจะหนักด้วยนะดูแล้วแบบโอ้โหมืดตึ๊บมาเลยนะ
นอนในให้ดู
ที่อื่นเป็นอย่างไรส่งข่าวด้วยนะจ๊ะ ข้อความก็ได้นะครับที่ 4221945อุ้ยขออ่านข้อความนี้ดีกว่าจากคนฟังข้าววันนี้คุยว่า วิธีที่จะทำให้เราร่ำรวยไหนลองบอกหน่อยสินะเขาบอกว่าขยันอดทนอดออมแล้วก็ เก็บเล็กนะไปหามาก
เราทำได้ ประมาณนี้
ข้างหน้าต้องรวยแน่นอนนะจ๊ะแบงค์โอ้โหเห็นไหมล่ะเนี่ยวิธีแต่ละคนคือ
ชุดนี้ นั่นเจ้าของไม้ใส่เสื้อสีฟ้าๆเจ้าของค่ะ
มันก็เรื่องจริงนะ คือ บางทีนะความรวยความจนมันไม่ค่อยสำคัญหรอกนะแต่การใช้เงินใช้ให้เป็นรู้จักใช้เก็บอดออมบ้างนั่นแหละมันจะทำให้เราร่ำรวยนี่
ดูรายละเอียดต้นนี้กันดีกว่า
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดแน่วิบากข้าวนะส่วนทางหลังไมค์นะครับ
เราจะค่อยๆถ่ายให้ชมนะคะ
024411033 ถึง34ก็โทรได้ตลอดเลยพี่กอบรอรับสายอยู่ครับตัว
จะได้ไหม เราจะ ค่อยๆถ่ายค่อยๆช้า
สารกำจัดวัชพืชชนิดเผาไหม้และดูดซึมสลายตัวได้ง่ายครับไม่ตกค้างในดินเก็บหน้าเรียบไม่เลือกทำลายทั้งหญ้าใบแคบใบกว้างและกบแล้วก็ขอแนะนำนะครับ
ๆดูนะคะ นี่นู่นอีกต้นหนึ่ง
ใช้สำหรับพื้นที่ว่างเปล่าหรือ
ข้างหลัง นี่ชุดนี้เราทำเสร็จแล้ว
ใช้ฆ่าหญ้าเพื่อเตรียมพื้นที่ก่อนทำการเกษตรสอบถามเพิ่มเติมโทรได้เลยนะครับ
นี่ทำเสร็จแล้วค่ะชุดนี้เราทำเสร็จ จะเป็นอีกต้นหนึ่ง
094 941 5569 หรือ Facebook ฟาร์มโก โดยกลูฟินสารกำจัดวัชพืชชนิดเผาไหม้และดูดซึมแบบไม่เลือกทำลายใช้กำจัดวัชพืชทุกชนิด
แล้วก็ล้อมหมู
ต้นแรกไม้ต้นนี้เป็นไม้ช่อ เราก็มา ตัด
ผมต้องรีบเป็นช่อนี้
เจ้าของซื้อมาทำเป็นไม้ช่อมา ซื้อไม้ช่อมา แล้วก็มา ตัดทำเล่นเหมือนบอนไซแต่หลายปีแล้วนะคะทำมาหลายปีแล้ว
แปลกดีผมว่าชอบนะ ไม่กี่วัน ไม่กี่วันนะไม่เคยมีคลิปอย่างนี้เลย
โดยรวม ตรงนี้เราเสร็จแล้ว
ใส่ไปเลยก็ได้นะพรุ่งนี้ถ้าเผื่อ ใส่ชุดนี้ เอาไว้ทีหลัง ใช่พรุ่งนี้ก็ถมแล้ว
ใส่ไปเลย
เป็นทรงต้น ตรงนี้จะเป็นทรงต้น
เก็บตรงนี้จะได้เกลี้ยง
มีกิ่งล้อ เพราะว่าลำต้นมันจะยืด ช่วงนี้มันจะยืด เราก็จะทำกิ่งล้อสั้นๆให้มันเป็นไม้สั้นๆ
ดีๆ แล้วกองมันดีๆหาที่ตั้ง
แล้วก็จะพามาชม ทำความสะอาดต้นก็คือฉีดต้น ล้างต้น ทำความสะอาดต้น มันถึงคือเราล้างตะไคร่ออก ผิวเขาก็จะดำ ดำแบบ ดำสวยอะ ไม่ต้องทาหมึกจีนเลยเนี่ย เราจะพาไปดูทำความสะอาดต้นนะคะ
5303นะคะ 086 530 5303ค่ะ โดยโปรดีฟรีเยอะ ซื้อฟ้าใสคอลลาเจนพลัสหรือเทมเปล่ารสเดียวหรือคละก็ได้ จะ2แถม1ก็ เรื่องแรกที่ค้างของคุณระวัง
ยังเหลืออีกเยอะเลย อันนั้นคนทุบลวดให้เราจะมีคนทุบลวดให้เราอยู่ใช้ มันก็จะเป็นหมาก คลิปนี้เราก็ให้ ชม ไม้ที่เราทำเสร็จแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ เท่านี้นะคะ หวังว่า ไม้ที่เราเอามาให้ชมคง ทำให้ คนชมมีความสุขนะคะ คลิปนี้ถ้าชอบ ไม้ที่เราทำหรือคลิปที่เราทำติชมได้นะคะ มีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เราจะได้ปรับปรุงและพัฒนาให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ